สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวนั่งลงสวัสดีครับสวัสดีครับกัน สวัสดีครับผม วันนี้เฟิร์สกับพ่อหอยนะเรามีภารกิจ2อย่างวันนี้
หอยอะไรหอยอะไร
พ่อหอยอะไรลูก โอเคพ่อหอย Channel นะครับ <laughs> วันนี้เรามีภารกิจ2อย่างนะครับที่เราจะทำกัน ก็คือ1ล้างตู้ปลานะครับ อันที่2เราจะอาบน้ำให้น้องเหมียวนะครับน้องเหมียว น่าจะประมาณ1ปีแล้วไม่ได้อาบน้ำนะครับ <laughs> วันนี้เราจะจับน้องเหมียวอาบน้ำกันนะครับจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปเลยครับเย้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวให้แม่ล้างก่อนแล้วเราจัดตู้ปลากันสวยๆเนาะ นะครับ นะครับ เอาอยากจะทำด้วย เนี่ยเรามาดูปลาตัวนี้กันที่เนี่ยมีอะไรตักไหม นี่เดี๋ยวพ่อให้ดูเดี๋ยวพ่อให้ดู ปลาพูดได้ นี่ ปลาตัวนี้พูดได้
เพิ่มไหม
นะ
เอามาเพิ่ม
เสียดายห้าสี
เดี๋ยวดู
อันนี้ก็ล้างอยู่นั่นแหละ
อะแม วมันเขมือบไปไอ้
ตัว
ชื่ออะไรของมันก็ไม่
เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย
เออไอเนี่ย ของอะไรชื่อญี่ปุ่นอะไรของมันก็ไม่รู้
นะ
ทองปะ
เออแพงนะ
ปลาทองนั่นแหละแต่มันคนละพันกันเนาะ
ไม่ และ
ก็มันก็ใช่
มันคนที่เลี้ยงบ้านมันยังใหญ่เลยมันถูกใจอะไรลูกชายมันโทรเรียกไปเอาตอนนั้นตายทั้งโควิดมาใหม่ๆตายยกบ่อเลย
เออ
มันก็บอกเป็นยังไงมั่งป้า กล้าพูด
เหมือนมันหายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยหายไปหลายตัวแบบของที่เอามาให้เนี่ยหายไปเหลือนี่นี่ของนี่นี่ นี่
ที่มาจากบ้านป้ารู้สึกว่าอันนี้ป่ะเนี่ย 2ตัวนี้ป่ะ
เออเออ
นี่
เนี่ย
เออ
ไงตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อนี่ตัวหนึ่ง
เออ
เนี่ยที่มาจากบ้านป้าใช่
ใช่ไหมเอออันนี้เราซื้อมาป่ะ
ไอหางยาวๆของเราจะไม่ค่อยมีนะ
เอออันนี้เรา
โอ้ย ชอบเลยเล่นน้ำอ่ะ
ชอบอะสิ ชอบใช่ใช่ ยังไม่ได้ตัดผมอ่ะ
ตัดมาแล้วเมื่อกี้
ตัดแล้วหนูไม่ได้ตัดเลยที่ร้านเลยนะ
เห็นไหมต้นไม้พ่อเอามาใส่สวยเปล่า สวยเปล่า
สวย
เดี๋ยวเอาปลาไปใส่
จับมา
จับได้ไหมอ่ะ จับได้ไหม จับปลาอะไรไปหยิบอย่างนั้นมันจะได้เหรอ จับปลาไปหยิบเอางั้นก็ได้เหรอ ไหน เห็นไหมปลามันบอกว่าเบาเบาเบา จะจับแรงจะจับเบาๆ เดี๋ยวจะให้ดูปลาพูดได้ มาเนี่ยปลาตัวนี้มันพูดได้ เห็นไหม ปลามหัศจรรย์เดี๋ยวเทน้ำออกก่อนนิดนึง มีปลาอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยมันพูดได้เดี๋ยวให้ดูนะ ไม่ เดี๋ยวพ่อเทน้ำออกก่อน น้ำน้อยละ นี่ตัวนี้ นี่ปลาตัวนี้โอ้โหดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลย ดิ้นใหญ่เลย จะจับได้ไหมเนี่ย มีเงี้ยงด้วยนะ น้ำยาใส่ไปยัง
ยัง
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้จะจับดูกัน นี่เดี๋ยวตัวนี้จับดูกัน ไอ้ตัวนี้จับดูกัน มันใส่อาหารเยอะเดี๋ยวน้ำเลยขุ่นเร็วเนี่ยปลา นี่พ่อจะจับให้ดู นี่ครับ ปลาตัวนี้มันจะพูดได้อ้อแออ้อแออ้อแอ บอกปลากูเฮ้อะ ปลากูเฮ้อะ
เดี๋ยวแม่ล้าง ฮะ ไหน
ไปลงน้ำไปเลย เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะล้างตู้ปลา วันนี้สำหรับวันนี้นะจ๊ะ เป็นไง <laughs> ล้างตู้ปลาเสร็จแล้วทำไมมันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ทำไมมันเป็นลักษณะอย่างนี้ มันเหนื่อยนะมา ปลาพวกนี้ถ้าขาดออกซิเจนหน่อยไม่ได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เหนื่อยขาดออกซิเจนเป็น ตายเรียบร้อย นี่ครับ ช็อกน้ำหน่อยนะเปลี่ยนน้ำใหม่ ปกติมันต้องอันนี้น้ำไว้ก่อน อันนี้ล้างปุ๊บแล้วเอาใส่ปั๊บเลย ปลาเลยมีอาการ คล้ายๆว่าเมาน้ำ นะครับ เมื่อสักครู่ก็ล้างตู้ปลาเสร็จ มีเหตุระทึกเกิดนะครับเจอตะขาบ2ตัว ตัวบักเป้งเลยนะคะ นี่ถ้าไม่ล้างตู้ปลาก็ไม่เจอนะเนี่ย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับล้างตู้ปลาวันนี้นะ เจอตะขาบ2ตัว เซอร์ไพรส์นะครับ มีตะขาบโผล่ขึ้นมา2ตัวให้เราเจอ น่ากลัวมากๆนะครับตัวใหญ่ๆ นะ ถ้าในบ้านเรามีตะถางพวกกระถางต้นไม้นะครับมาอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะมีความ ชุ่มชื้นนะครับพวกตะขาบมันจะชอบเข้ามาอยู่ใต้กระถาง เนี่ยลักษณะอย่างนั้นนะครับลักษณะแบบนั้น เนี่ย ตะขาบจะเข้ามา อาศัยอยู่ได้นะฮะลักษณะแบบนี้ แต่เมื่อกี้มันเยอะอยู่ประมาณ 5-6 กระถางอ่ะก็เลยย้ายออก มีเก้าอี้นั่งไหมเนี่ย จะเอจะเอเหมียวเหมียว เอาเหมียวหวัดดีก่อน เหมียวหวัดดีก่อน เอาเหมียวหวัดดีก่อน หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า ทุกทุกคนหวัดดีจ้า วันนี้เหมียวจะทำอะไรเนาะ นี่นานหรือยังเนาะที่เหมียวไม่ได้อาบน้ำเลย ประมาณ1 ปีแล้ว <laughs> เหมียวไม่ได้อาบน้ำ1 ปีแล้ววันนี้เหมียวจะอาบน้ำนะจ๊ะ เหมียวจะอาบน้ำโชว์นะจ๊ะ เอาแชมพูให้หน่อย เออเอาแชมพูให้หน่อย เหมียวเหมียวเหมียว
พ่อมาเล่นไม่หักเหรอ
เหมียวเหมียวเหมียวจำได้หรือเปล่าพ่อซื้อปลาทูให้กินนะฮะ ห้ามกัดห้ามกวนเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า ปีหนึ่งแล้วนะไม่ได้อาบน้ำวันนี้ต้องอาบ โอเค โอเค
อันนี้เหมียวจะอาบน้ำโชว์ จะอาบน้ำโชว์ ปีแล้วเหมียวไม่ได้อาบน้ำเลย เอา ประตูมันงับเอาอะไรหนุนให้หน่อยดิ โอเคโอเค วันนี้เหมียวจะอาบน้ำ โอ้ยวันนี้เหมียว อาบน้ำเชียวนะจ๊ะ เห็นไหม นิ่งเห็นไหม อาบน้ำเชียวปีแล้ว1 ปีแล้วครบ1 ปีแล้ว อ่ะแม่จับให้หน่อย จับสายยางให้หน่อย ดำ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 จะใส่หัวมัน ไม่ชอบใส่หัวแค่ตรงช่วงคอ เอานี่เมียเดี๋ยวจะอาบ ไม่เห็น เหนียว
คนโอ
<laughs> เหมียวไม่เห็น
้ แต่หน้าตัวเอง
<laughs> อ่ะไม่ เห็นไหมเก่งจะตายเหมียวอาบน้ำเก่งจะตายเห็นไหม เราจะล้างหน้ากันเดี๋ยวจะพึ่ง หน้ากัน โอ้เห็นไหมจมูกดำปิดเลย เช็ดจมูกก่อน
ไม่เอาได้ไงมันเป็นปีแล้วนะ อาบน้ำนะอาบน้ำมั่งนะ ปีแล้วนี่ขี้มูกดำปิดเลยเนี่ย ปีหนึ่งแล้ว เดี๋ยว มูกก่อนเช็ดมูกก่อน โอ้ย เอาผ้าเช็ดออกก็ได้ ก็ไม่
ไม่สวยเลย แต่งแต่ตัวน้ำไม่อาบ เดี๋ยวแชมพูก่อน ปูก่อน มันปีหนึ่งแล้วนะ ปีแล้วเอาน้ำใส่ตรงท้องหน่อย ไม่เอายังไง
อืม
ไม่เอา ไม่เอาได้ยังไง แล้วเวลานอน เวลานอนก็ไปนอนกับพ่อไม่เอาได้ไง ถูขาก่อนถูขาก่อน ขาหลังก่อนขาหลังก่อน น้ำหน่อย น้ำใส่หน่อย เดี๋ยว
เดี๋ยว
ยังไม่เสร็จ
นั่งลง
ไม่เอา
อะไรไม่เอาอะไรจะเสร็จแล้วเนี่ย ล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน ล้างตัวล้างตัว ไม่เอาอะไร เวลานอนก็ไปนอนห้องแอร์ ไม่ให้นอนด้วยนะเว้ย ขาก่อน เนี่ยขาเนี่ย ขาหลังนี่อีก ขาหน้าด้วย ขานี่หน่อย เดี๋ยวลูบขนก่อน
เก่งจะตาย เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
พอละ
อ่ะพอ พอแล้วเดี๋ยวรีดน้ำก่อนเดี๋ยวรีดน้ำก่อน แขนรีดน้ำก่อนปูด ปูด เอารีดน้ำข้างนี้ก่อนปูด เดี๋ยว รีดน้ำขาก่อน นี่ด้วย อันนี้ด้วย หางก่อนหางก่อน หางก่อน
เก่ง เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
โอเค แม่เหมียวอาบน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะไปเข้าบ้าน ไปละ อาบน้ำปีละครั้ง